หนึ่งเทพขึ้นไม้แรกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ไม้แรกค่ะไม้แรกของหนึ่งเทพ ค่ะได้แล้วค่ะแต้มแรกของเรา แต้มแรกของเราในวันนี้ค่ะ นกแป้งค่ะ วันนี้เราเอานกแป้งมาออกล่านะคะหลังจากที่ไม่ได้ออกมา น่าจะหลายเดือนแล้วค่ะเอามาเคาะสนิมใหม่ นี่แต้มแรกของเขานะคะ ค่ะ วันนี้ จัดแต้มแรกก่อนหนึ่งเทพเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปค่ะ ย้อนแสง ค่ะ
กลัวเลย
<laughs> ทำหน้าขาวใส่เขาอีก ค่ะ แป้งจ้า <laughs> ไม่ใช่นกใหม่นะจ๊ะ นกเก่าของเราจะเอามาเคาะสนิมใหม่ <laughs> ได้แต้มแรกแล้ว นะคะเรามาดูแต้มที่สองของวันนี้กันจ้า โดยนกหนึ่งเทพจ้า หนึ่งเทพ จะแต้มที่สองให้เรานะคะ นี่ เรียบร้อยเป็นหนึ่ง ตัวนี้ไม่นานค่ะติดไม่นานค่ะ ใส่เสานี้ไว้แป๊บเดียว เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงข้างๆกันอยู่เลยค่ะ หันมาอีกทีกระโดดใส่เรียบร้อยค่ะ นี่เป็นแต้มแรกของวันนี้ของหนึ่งเทพนะคะ แต่เป็นแต้มที่สองของเรา <laughs> ค่ะ ได้กันคนละหนึ่งแต้มแล้วจ้า แต้มนี้ของหนึ่งเทพนะคะ รอบก่อนนู้นหนึ่งเทพมากับเจ้ากำไลวันนี้มากับน้องแป้ง <laughs>
มากับแป้งฝุ่น
โชว์กล้องนิดนึงนะคะ เห็นกล้องโชว์ใส่เลย จ้า ลุยลุยลูก ไปข้างหน้าต่อ <laughs> ไปต่อไปต่อ
ไปไหนอะ พอให้มาใกล้ๆ
แต้มที่3ของเรามาแล้วจ้า โดยเจ้าหนึ่งเทพค่ะ เจ้าหนึ่งเทพนะคะ ติดแล้วหนึ่งตัว แล้วก็มีนกมาร่วมอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเราขี้เกียจรอแล้วเราว่าเดี๋ยวเราจะย้ายดีกว่า เพราะว่าเราเอาเจ้าแป้งไว้เสาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าแป้งหน่อย นี่แต้มที่3ของเราจ้ะ วันนี้นกติดเรื่อยๆนะคะ วันนี้ฟอร์มเขาดีอยู่ค่ะ มีนกมาร่วม2ตัวนะคะ ติดไปแล้วตัวหนึ่ง มาแล้วหนึ่งเทพมาแล้วจ้า แต้มที่2ของหนึ่งเทพแต่เป็นแต้มที่3ของเรา <laughs> เก่งมากจ้ะ แต้มที่4มาแล้วจ้ะ โดยเจ้าหนึ่งเทพค่ะ โหเสียดายมากเลยเมื่อกี้ เกือบได้แพ็คคู่ แต่ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีจ้ะ แต้มที่4ของเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาลงมาเลยนะจ๊ะ จ้ากำลังเอา นกเฉลยของ หนึ่งเทพลงมานะคะ เมื่อกี้มองไกลๆมันลงมาจากสายบนนึกว่าเป็นนกเขาไฟพอมาใกล้ๆอ้าว ติดนกเขาใหญ่ <laughs> หนึ่งเทพจัดให้เราจ้ะ
สร้อยขาวน้อยแหละ
ฮะ
สร้อยขาวน้อย
สร้อยขาวน้อย ตัวนี้นะคะ ได้มาอีกหนึ่ง
สร้อย สร้อยดำตัวใหญ่ส่วนใหญ่
อะไรนะ
สร้อย
สร้อยดำ
สร้อยดำเยอะ
นี่ค่ะ หนึ่งนะคะ โอ้ ตอนนั้นเราก็ได้สร้อยขาว ขาวจั๊วะ <laughs> ตอนนี้เราได้สร้อยดำ
แข้ง แข้งโคตรใหญ่เลย
แข้งใหญ่ด้วย
เออ
นี่ค่ะ นี่นึงค่ะซูมไหม เห็นไหม อีกที นี่แข้งก็ใหญ่
แข้งสั้น
แข้งสั้น <laughs> แข้งทั้งสั้นแข้งทั้งใหญ่
เตี้ย นกเตี้ย
นกเตี้ย <laughs> ไอ้ ว่านกจะเสียหาย ค่ะเดี๋ยวเราไปดู อีกไปดูไม้ของเจ้าแป้งนะจ๊ะจ้าตามไปดูกันจ้ะ ถ่ายบรรยากาศ
โอ้
อะไร
มี ต้นมะขามป้อม